ที่นี่สถานี Pakklong ที่นี่สถานี Pakklong ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานี Pakklong ขอท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านจะเดินทางไปกับขบวนรถนี้โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับ ที่นี่สถานี Pakklong ที่นี่สถานี Pakklong ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานี Pakklong ขอท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านจะเดินทางไปกับขบวนรถนี้โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับ อย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดพื้นที่โดยสารขณะรถเคลื่อนออกจากสถานี อาจพาให้ได้รับอันตรายจากขบวนรถได้
ไม่เคยลงนะ ปากคลองนี่ไม่เคยลงนะ
ขบวนรถนี้ออกจากสถานี Pakklong หยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถบ้านมะกอกใต้ ป้ายหยุดรถชัยบุรี สถานีพัทลุง สถานี Pakklong ในนามการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะขอบคุณครับ